โอ้โห
ยังไง
อะไรนะ
อธิบายดิอธิบายดิยังไง
อ๋อ
รู้สึกยังไงเอาถามว่ารู้สึกก่อนเอาแบบเห็นเห็นแล้วเนี่ย
มันมันมันเป็นวาสนาไม่ใช่ไหม
ครับ
มันเป็นวาสนาไม่เหมือนเสียบี้แล้วเสียบี้เสียแกะเป็นไงกว่าจะหาตังค์ได้เหนื่อย
อ่า อ่า กว่าจะหาตังค์ได้ กว่าจะปั้นได้ชั่วโมงนี้
เออ อันนี้มันโชคของเขา
โชคเขาเนาะ
เออโชค
โชคเรามันต้องลุ้น
เออผมผมอยู่กับเส้นทางนี้มันไม่ใช่ของง่าย
อ่า
กว่าจะได้แบบนี้
แต่ของเขานี่ไม่ต้องลุ้น
เออ
ดูมาถึงปุ๊บก็ใส่มือใส่มือ อ่า ดีใจกับบิลาครับ เบิ้งครับ แฟนครับ เอฟ ซี ครับ ที่มายืนนี่มาถ่าได้นี่ มาถามมอบให้ได้
ขอเสียงคนที่มากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟนหน่อยเลย มาผู้เดียวอีหลีเด้กลับผู้เดียวได้จ้า เตรียมตัว ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้ใกล้ๆเธอคนเดียวยิ่งใจเธอมาพูดมันก็รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงไล่ใจถึงเพลงบรรเลงร้องเพลงถูกเธอ ขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงก็เก่าเมื่อใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนไม่มัวตัว วจากนี้ ต้องมีเราทุกคืนไม่เคยเดียวเหงา ขอเสียงคนโสดดังๆเลยเด้อ ลองท่อนสุดท้ายซอยกันในเด้อจ้าเด้อ มีเธอเป็นเสียงเพลง ในใจ เสียงว่าชวนชวนค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ส่งขอโชว์ต่อไปก็แล้วกันค่ะเดี๋ยวผมบอกกับอีหลาในช่วงเตยล่าเด้อค่ะเด้ออย่าเฝ้ากลับเด้อจ้า
สุด
คนยังอยู่เต็มปกติคือจะโล่งแล้วนะ
อืม คนแบบยังเยอะอยู่เลย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ในทุกๆวันนะครับผมหลังจากที่เต้ยลาเสร็จนะครับ ก็ อีลาก็จะอยู่พบปะกับพ่อพ่อ เอฟ ซี นะครับ อยู่นี่ก็ได้พ่อใช่อยู่นี่ก็ได้ นี่ผมต้องเป่าเก็บของก่อน เขาเขาอยู่ตรงกลาง
โอ้ยอีหลาส่งพี่น้องกลับบ้านครับ
จ้าพ่อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สลับกันนะคะ แม่มันหมดแล้วนะ โอ้พี่ต่อแถวมาจนมาถึงเลย
หนาเขาก็ขาว หนาเขาก็ขาวแต่
ต่อแถวค่ะพี่เขาต่อแถว
หนาเขาคือแหล่ ฮะใช่ขวาบอก
บอมเลยไทย
น่ารัก
ไทยน้องกับ
น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
ค่ะบ้านฮักหัวใจสีม่วง
โอ้เปิดเพลงแล้ววันนี้
ได้ครับผม
กดต่อคิว มาละติ
คนต่อคิวแจกวัตถุมงคลนะจ๊ะ
หลวงโอ้จีบหลวง
เด็กหญิง
ว่าไป
เออหนึ่งสอง ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ย อย่าพัง
สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่
เวทีใส่
อันนี้ก็ลงเรื่อยๆนะครับ
เราเราเกินแล้วแต่เราถ่าย
ไปถ่ายเต้ยลามคนอุ้ยมวนหลาย
คลิปคลิปไว้แล้ว สำหรับแค่นี้เดี๋ยว
เอาค่ะ
ขอขอเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ขอเฮงๆทุกคนเฮงๆรวยๆ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อย
โอ
รวย้รวยปังๆต้อนรับปีใหม่ปีสองพันยี่สิบ
ยสวยมากเลย อุ้ยกูเบื่อยูทูบเบอร์เนี่ยได้เบาดูหาย
ปีสองพันยี่สิบ
เบา เบา
ห้านะจ๊ะ
เบาดูแต่ว่าบ่เป็นใจคว่ำแหม
กราบสวัสดีราตรีสวัสดิ์ จ้า
โอ้โทรศัพท์ใหม่
เอา
ได้ค่ะ ค่ะ
ทำเวลาด้วยนะครับ
ค่ะขออนุญาตสลับคนอื่นด้วยนะคะ เวลามันน้อยค่ะ
ทำเวลาด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ โอ้ยคุณแม่มาหา เอ้ยพ่อจะโอ้ยพ่อเอก
เออ ใช่ใช่ใช่มัน
พี่เพียร เดี๋ยวพ่อกันใช้เดือนเลยค่ะ
อ่า
ฮะหาเทียนให้หน่อยอันหนึ่งก็ได้
ขอบคุณครับ อ่ะเรียบร้อย อาร์ต ครับผมครับ อ่าทำเวลาด้วยนะคะเพราะเขาเก็บเวที
เดี๋ยวอุ๋งอิ๋งจะลงเวทีไม่ทัน
<laughs> เดี๋ยวเขาจะกองเหล็กไม่ทันนะครับ
ถ้าซิงกันเข้ามันก็จะนาน
ใช่ใช่ใช่ เพราะ เพิ่นเก็บเวทีนะครับ
อ๋อ เก็บหมดเลย
ใจเย็นใจเย็นลูก
ยางไหวว่าเลยลุกขึ้นที่บ่เซ่ขึ้นบ่ หมดไตขาเลยหมดไตขา
มาแล้ว
ได้ไหมมีไหม
ไม่มี
ไม่มี ถ่ายรูปลูกถ่ายรูป
เกิดไม่หน่อย
คนไทยนะครับอันนี้เส้น สองอันด้วย
หญิงได้วันเกิดไปแล้วไง วันเกิดอุ๋งอิ๋งเขากับ ให้
นี่ปังๆเด้อ
ท้องกูเดี๋ยวละ แข่งของไม่หน่อยอีก
จริงๆบัตรในเส้นเหรอเนี่ยเนาะ
แมนจ่าในบัตรมีลายเส้นแล้ว
มีลายเซ็นแล้วนะในบัตร
แมน
แต่ก็เขาก็อยากเซ็นอีก ข้างหลัง
มีมีทั้งหน้าทั้งหลังเลยค่ะในในบัตร
เออเอาเส้นเอาเส้น
เพราะว่าเราปริ้นใส่เลย
อืม
ได้ค่ะได้
จะต้องปรับ
เอกชัดดีว่าชัดดีว่า
เพิ่มแสงขึ้น
ขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณครับ
มันคือตัวเดียวกันกับอันไอโฟนสิบหกแบ่งเจ้าไหม
เออ
ไปไปซื้ออะไรเขาแบ่งของเจ้าน่ะ
บอก
เออ
แบ่งใด
นี่แบ่งกันนะนะ
ที่เขามาเซ็นนะบอก
เออ
อ๋อเอามันมัน
อย่าปากสิ
อืมจะปาก คนประมาณสี่พันทั้งหมด
บ่แม่นหาผุนบ่พอแน่นอีกติกเลยเด้
นั่น
นี่เก็บเบิดแล้วบ่นี่
อาทำเวลาด้วยนะครับ
ค่ะสลับกันนะคะ
สลับกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งสี่ห้าคน โอเคลูก
ไม่หลายแล้วเหลือไม่หลายแล้ว
เหลือไม่หลายแล้วเอา ทำเวลานิดนึง
จวดจัดเลยพ่อเอกไปแล้วเต็มแล้ว
เมื่อวานนี่ก็ไม่รู้เรื่องแล้ว เมื่อวานนี่ นอนตากแดดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เดี๋ยว
หน่อยเดียว
ไม่ จะไปแล้วนะ
ไปลูกไปลุกลุก ต้องเก็บของแล้ว
น้องก็ไปถ่าย
ปวดขาแล้ว
พ่อก็ถามเลยค่ะ ถามเลย
โอ้ คุณพ่อให้สองพันคุณกีฬานั่งต่อลูกนั่งต่อ <laughs>
ขอบคุณค่ะ พ่อสุภชัย พ่อการชัย ซื่อคล้องกันกับ
ฮะ
พ่อการชัย พ่อชื่อสุภชัย
โอ้
ขอบคุณค่ะ
พุ่น Happy Birthday แม่น้อยไปไปพุ่นละไหม
ไป Happy Birthday ยุรันเหรอ
เออ
เด็กคืองามแท้พ่ออ่านหนังสือ เซ็นเลย เซ็นใบไหน
ตาจีรามันรอบมิดไน
เซ็นใบยี่สิบ เดี๋ยวหนูถ่าย คุณแม่มองกล้องนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ไป ไป
เดี๋ยวเจอกันด้านหลังนะคะ
ไปด้านหลัง ไปด้านหลัง